สวัสดีจ้าเด็กๆทุกคน เป็นไงคะสบายดีกันไหม วันนี้ครูอ่อนมีนิทานสอนใจมาฝากให้เด็กๆได้รับชมกันนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ นิทานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเด็กปฐมวัย นิทาน เรื่อง ความดี จัดทำโดยสำนักงานคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระท่อมเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง อยู่ชายป่าติดกับเชิงเขา มีหญิงชราคนหนึ่ง ร่างกายแกไม่ค่อยแข็งแรง เดินถือไม้เท้าไปมาอยู่ในกระท่อม ข้างๆแกจะมีเด็กหญิงอายุราวเจ็ดขวบคนหนึ่ง คอยจับแขนช่วยพยุงให้หญิงชราเดินไม่ให้หกล้ม ผู้ที่ผ่านไปมาเห็นเด็กหญิงคนนี้ ใส่ผ้าขาดขาดเก่าๆ และสวมหมวกสีแดงๆซีดๆ เดินถือตะกร้าหาผลไม้ในป่าใกล้ๆกับกระท่อมบ่อยๆ วันหนึ่ง มีนางฟ้าองค์หนึ่งผ่านมาเห็น จึงได้เฝ้ามองหนูน้อยคนนี้ถือตะกร้าใบเก่าๆ มีผลไม้สองสามลูกอยู่ในตะกร้า เดินเข้าไปในกระท่อม นางฟ้าจึงแอบตามเข้าไปดู และได้รู้ว่าหนูน้อยคนนี้อยู่กับยายเพียงสองคน ทุกๆเช้า หลังจากช่วยเหลือยาย รับประทานอาหารแล้ว ก็จะออกไปหาอาหารและผลไม้ เป็นอาหารมื้อต่อไป นางฟ้าได้เนรมิตผลไม้มากมายในป่า แล้วก็มีดอกไม้ที่บานสะพรั่ง หนูน้อยจึงเก็บผลไม้ได้ทีละมากๆ วันต่อมา นางฟ้าได้ปลอมตัวเป็นชายชรา เดินงกงกเงินเงินหาผลไม้อยู่ในป่า หนูน้อยเห็นเข้า จึงได้แบ่งผลไม้ในตะกร้าให้กับชายชราไปส่วนหนึ่ง ครั้งหนึ่ง หนูน้อยเก็บผลไม้เสร็จแล้ว ได้แวะไปริมแม่น้ำเพื่อเก็บดอกไม้ เผอิญเท้าสะดุดกับก้อนหิน ผลไม้จึงหล่นลงไปในน้ำ ทันใดนั้นเอง นางฟ้าจึงปรากฏกาย และพูดว่า หนูเป็นเด็กดี มีความซื่อสัตย์ อยากได้อะไรก็บอกนางฟ้า จะให้พร หนูน้อยตอบว่า หนูอยากให้คุณยายแข็งแรง และแต่ละวันของหนู เก็บผลไม้ได้เยอะๆ พอสำหรับหนูและคุณยายรับประทาน และเหลือแบ่งให้ผู้อื่นด้วย นางฟ้าจึงโดนบันดาลให้เป็นไปตามที่หนูน้อยขอ ตั้งแต่นั้นมา หนูน้อยก็อยู่อย่างมีความสุข เด็กๆทั้งหลาย อยากมีความสุขเหมือนหนูน้อยคนนี้ไหมคะ หนูต้องหมั่นทำความดี และเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ แล้ววันหนึ่ง หนูอาจจะได้พบกับนางฟ้าเหมือนกับหนูน้อยคนนี้นะคะ บ๊ายบาย
เป็นไงคะ เด็กๆฟังนิทานจบลงไปแล้ว เด็กๆอยากแสดงเป็นตัวละครตัวไหน คุณยาย หนูน้อย คนหาปลา หรือว่านางฟ้า ติ๊กตอก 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 หนูน้อยใช่ไหมคะ หนูน้อยทำความดี เด็กๆทำความดีได้ทุกวันนะคะ ทำความดีเพื่อตัวเอง ทำความดีเพื่อผู้อื่น แล้วสังคมจะอยู่ได้อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ